ก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับโหนนอกกระแสนะครับเรื่อยมานะครับวันนี้เพิ่งมีเวลามาลงคลิปนะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นำเสนอเรื่องของลายมือนะครับลายมือที่ทรงอิทธิพลนะครับร่ำรวยจากการใช้งานคน เรียกว่าเป็นลูกคนใหญ่คนโตลูกคนรวยนะครับเกิดมาไม่ต้องลำบากนะครับมาบริหารธุรกิจกิจการของคุณพ่อคุณแม่ต่อได้เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับฟังนะครับ แล้วก็คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เราก็เรื่องของความเชื่อนะครับเรื่องของ เหตุและผลนะครับก็ย่อมมีมานะครับซึ่งศาสตร์ของการดูลายมือนั่นก็เป็นเรื่องของ นัก วิเคราะห์นะครับเก็บรวบรวมสถิตินะครับลายมือนะครับซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ทางด้านกายภาพนะครับส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สามารถพิสูจน์ได้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ การเก็บสถิติมานะครับซึ่งก็บ่งบอกไปถึงลายมือแบบนี้ก็จะส่งผลไปตามอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ต้องเช็คที่ลายมือของท่านดูนะครับว่ามีเส้นสีแดงกับสีเขียวขึ้นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ทำไมถึงมีอิทธิพลอย่างมากมายนะครับกับ การใช้งานคนนะครับ อย่างแรกเลยเส้นที่1นะครับก็คือนะ เส้นสีเขียวเนี่ยนะครับเรียกว่าเส้นอาทิตย์นะครับ ทรงอิทธิพลหลายด้านนะครับในเรื่องของ การ วาสนาดีนะครับเกิดมาร่ำรวยตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลยนะครับ วาสนาโดดเด่นนะครับ การใช้งานคนมีอำนาจมี บริวารมี สิ่งที่เหนือคนอื่นนะครับทั้งเรื่องของกำลังทรัพย์กำลังคนแล้วก็ อธิปไตยยศตำแหน่งนะครับอาจจะพ่อรวยแล้วก็พอพ่อรวยก็ ตัวเองก็ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครมากนะครับ ก็เข้ารับราชการหรือเข้าเป็นใหญ่เป็นโตหรือเข้าบริษัทเป็นเจ้าคนนายคนได้เลยนะครับไม่ต้องไป ดิ้นรนแข่งกับใครนะครับทำบุญมาดีเรียกว่าเกิดบนกองเงินกองทองนะครับ แต่เรียกว่าวาสนาอย่างนี้ก็เรียกว่าวาสนาเกิดบนกองเงินกองทองเกิดมาแล้วก็ร่ำรวยนะครับ มี ครอบครัวที่เป็นใหญ่เป็นโตนะครับมีหน้ามีตาในสังคมนะครับเรียกว่าไปไหนก็ได้รับการเลี้ยงดูเป็นเรียกว่าเป็นลูกคุณหนูก็ได้นะครับ ไม่ได้มีแต่ในนิยายนะครับแต่ว่านี่เมื่อเส้นลายมือเป็นอย่างนี้ลองดูที่ลายมือของท่านว่าเป็นอย่างนี้ไหม ท่านเป็นคนที่อย่างนี้หรือเปล่านะครับนี่คือเส้นแรกเดี๋ยวจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับขยายให้ละเอียดลึกซึ้งไปสักเล็กน้อยนะครับ นี่คือเส้นที่1นะครับเส้นที่2นะครับเส้นวาสนากำหนดชะตาชีวิตนี่ครับ เห็นไหมครับเส้นเกิดจาก เส้นชีวิตนะครับมานะครับแล้วก็หลบหลีก ที่ราบลำบากนะครับ เลี่ยงที่ราบลำบากนะครับนี่ครับขึ้นมาจดที่เส้นใจนะครับ ได้อะไรก็เรียกว่าคิดอะไรก็จะได้สมหวังดังใจนึกสมหวังดังใจปรารถนานะครับเรียกว่า เหมือนกับแก้วสารพัดนึกนะครับนึกอยากได้อะไรก็ได้ดังใจปรารถนาเลยนะครับเนรมิตได้ทุกสิ่งบนโลกนะครับเป็นแต่ดาวกับเดือนนะครับ เรียกว่า อาจจะเป็นพระราชาก็ใช่เป็น คหบดีเศรษฐีนะครับก็ได้นะครับ ซึ่งก็ บ่งบอกไปถึงความอิ่มอกอิ่มใจในความสุขในสิ่งที่ตัวเองได้รับมานะครับ แล้วก็ได้เกิด ประสิทธิผลนะครับไปไหนเดินทางไกลๆก็เรียกว่าพออกพอใจนะครับมีความสุขนะครับเป็นคนที่ ไม่ค่อยเครียดไม่ค่อย คิดมากแล้วก็ในเรื่องของ ทุกอย่างนะครับเงินทองก็ไม่ขาดมืออะไรก็สุขสบายไปหมดนะครับเรียกว่าลูกคุณหนูนะครับสั่งได้ดังใจ แต่ว่าคนอย่างนี้ก็ เรียกว่าทำบุญมาดีนะครับก็เรียกว่าเป็น พระบรมโพธิสัตว์มาเกิดก็ว่าได้นะครับออกขอไปที่3นะครับ วาดผิด ดังนั้นแล้วนะครับลายมือนี้ก็ลองดูที่เส้นวาสนาของท่านนะครับมีขึ้นมาอย่างนี้มั้งไหมครับลายมือของท่านนะครับมีเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตแล้วมาจบที่เส้นใจอย่างนี้หรือเปล่า นั่นหมายถึงความอิ่มอกอิ่มใจอิ่มเปรมดีเนี่ยครับ แล้วก็พอมันขึ้นมาอย่างนี้มันก็เห็นตรงนี้เป็นบ่อน้ำทิพย์เรียกว่าหรือว่าเป็นกิมตุงเป็นสมบัติเก่า เห็นไหมครับเป็นสิ่งที่ตักไม่พร่องนะครับ นะครับ นี่ก็3นะครับเส้นชีวิตนะครับมันบอกความเป็นไปของชีวิตนะครับ เนี่ยเส้นชีวิตโอบล้อมนะครับเรียกว่าอายุยืนด้วยแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะครับเกลี้ยงเกลาไม่มีเกาะไม่มีขีดไม่มีเส้นอะไรมาตัดมาขวางเส้นชีวิต อย่างนี้นะครับก็เรียกว่าได้ดิบได้ดีเพราะว่า สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงพละกำลังเยอะทำอะไรก็ อย่างคนอื่นก็ทำงานได้ วันเดียวเขาก็ลาแล้วหรือชั่วโมง2ชั่วโมงเขาก็ลาแล้วแต่คนนี้ เป็นวันเป็นปีเป็นเดือนนะครับไม่ลดละไม่ท้อถอยนะครับในเวลาศึกษา อะไรก็ ไปได้ไกลไปได้ดีนะครับ แล้วก็ เส้นสมองนะครับ4เส้นสมอง ก็ แหลมคมนะปลายแหลมคมแล้วก็คิดการไวคิดด่วน แล้วก็สติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะครับปราดเปรื่องนะครับ วางแผนอะไรต่างอย่างก็ ก้าวไกลเรียนอะไรก็เร็วนะครับเหมือนพระพุทธเจ้านะครับเรียนปั๊บเดียวนะครับแตกฉานหมดสรรพวิชานะครับเราอันนี้อาจจะยกตัวอย่างไกลกันไป เอาเฉพาะปัจจุบันที่เรามีเราสังเกตดูนะครับลายมือของท่านเป็นอย่างนี้ไหมเส้นสมอง ไม่ได้ยาวมากแล้วก็ไม่ได้สั้นมากนะครับพอดีปลายแหลมคมนะครับ สังเกตดูนะครับถ้าคิดถ้ายาวมานี่ก็อาจจะคิดนานหน่อยละเอียดรอบคอบก็จริงแต่ก็จะไม่ทันใจนะครับบางทีโอกาสมาแล้วคิดช้าแทนที่จะตัดสินใจได้เร็วก็ทำให้เสียการเสียงานใหญ่ไปนะครับ เส้นหัวใจนะครับเส้นหัวใจนะครับ <coughs> ในนี้อาจจะปลายจะตกร่องนิดหนึ่ง ปลายดีต้องมาตรงนี้นะครับเนี่ย ถึงจะดีนะครับอย่างนี้ ถ้ามาตกร่องนี้แปลว่าเป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะครับได้มาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลบริษัทบริวารคนรอบข้างนะครับ ได้มาแล้วก็ทำบุญทำทานแล้วก็ใช้สอย ให้เกิดประโยชน์กับ ผู้คนกับ สิ่งที่เองมองไปเห็นประโยชน์สิ่งใดที่เกิดขึ้นนะครับกับ ธุรกิจหรืองานหรือครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าคนรอบข้างรวมไปถึงประเทศชาตินะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ อาจจะเป็นในมือของนายกก็ได้นะครับที่เกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่คือเส้นอิทธิพลทรง อิทธิพลในเรื่องของเกิดมาร่ำรวยนะครับ อิทธิพลอย่างหนึ่งอิทธิพลด้านธุรกิจนะครับก็จะมีเส้น <coughs> อีกเส้นหนึ่งที่เกิดขึ้นตัดมานะครับตัวอย่างเป็นเส้นสีฟ้าตรงนี้ สีแดงแล้วกันนะครับ นี่ครับสมมติ มีอีกเส้นหนึ่ง ผุดขึ้นมาอย่างนี้อันนี้จะมีอิทธิพลด้านธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจเจ้าใหญ่เจ้าโตในเรื่องของการ ครอบครองธุรกิจ ในด้านต่างๆการเจรจาการซื้อขายหรือการทำธุรกิจลงทุนแล้วได้กำไรนะครับเจรจาพูดคุยแล้ว เชื่อฟังนะครับได้ดิบได้ดีเพราะการเจรจาการลงทุนการทำธุรกิจนะครับแล้วก็มีอำนาจในการสั่งคน นะครับสั่งคนแล้วก็ทำคนใช้คนทำงานใช้เงินทำงานนะครับใช้ปากทำงานนะครับแล้วก็ใช้ความคิดทำงานนะครับใช้สมองนะครับ ก็จะได้ดีเพราะว่าการวางแผนการหา ทุนจากการลงทุนหมุนเวียนนะครับใช้เงินต่อเงินนะครับใช้คนต่อคนนะครับใช้คนทำงานเรียกว่า เป็นมือที่ สุขสบายนะครับรวมถึงเนินแต่ละเนินนี่อิ่มอวบ ได้รูปนะครับไม่ เล็กเกินไม่แฟบไม่อะไรนะครับ นี่นะครับเรียกว่าคนมีบุญมาเกิดนะครับ เกิดกี่ภพกี่ชาติก็จะ แต่อย่าลืมนะครับว่าท่านเมื่อท่านเป็นอย่างนี้เนี่ยท่านจะชอบสั่งสมบุญอยู่แล้วนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าท่านเป็นคนใจบุญสุนทานนะ จะอย่างอัตภาพอย่างนี้ไปอีกนานแสนนานนะครับเกิดมาก็ไม่ได้ลำบากนะครับจนผลสุดท้ายก็นั่นนะครับเข้านิพพานนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับที่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือถ้าเป็นตรีสอนนี้ขึ้นมาอีกนะครับอันนั้นหมายถึง เป็นระดับที่เรียกว่า เป็นแสงสว่างเป็นคาถาเรียกว่าชื่อเสียงบริวารจะกระจรกระจายไปดังไปทั่วโลกนะครับมีอำนาจไปถึงนายกรัฐมนตรีก็เป็นได้นะครับ ลงอะไรก็สำเร็จนะครับ <coughs> นี่ก็คือวาสนาสั่งการคนได้นะครับ <coughs> แล้วก็จะเห็นตรงนี้นะครับ <coughs> เป็นสามเหลี่ยม นี่คือสามเหลี่ยมแห่งโชคลาภนะครับแห่งความเฮง รวมไปถึง เงินเก็บเงินทองนะครับที่ เกิดขึ้นใน เรียกว่าใช้ความคิดในการหาเงินนะครับเนี่ย ได้ดีเพราะว่าความคิดความสามารถ วางแผนเก่งนะครับที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับนี่คือเก็บเงินเก่งนะครับช่อง เส้นใจกับเส้นสมองเนี่ยมันห่างกันตรงนี้นี่เรียกว่าเงิน เก็บเงินสมบัตินะครับฝังไว้ โลกหลาน วันเครือแล้วก็มี สมบัติเก็บไปเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นเงินเป็นสมบัตินะครับมากทีเดียวนะครับเก็บเงินได้เก็บเงินเก่งแล้วก็มีสมบัติ เป็นมรดก หลักพันล้านร้อยล้านนะครับ หรือว่าหมื่นล้านนะครับ นี่ครับ แต่มีอย่างนี้เนี่ยโหระดับเจ้าสัวมีธุรกิจใหญ่โตนะครับ มีอสังหาริมทรัพย์ที่มากมายนะครับ ก็ลองดูว่าสิ่งที่พูดมานั้นเป็นจริงหรือเปล่าในลายมือของท่านถ้าท่านไม่มีไม่เป็นไรนะครับวาสนาเราสร้างเองได้ก็ต้องสั่งสมบุญสุนทานไป กรณีที่เกิดมาเขาสั่งสมมามากนะครับเขาไม่ได้ทำมาแค่ชาติเดียวเขาทำมาหลายๆชาติเส้นดีๆจึงมาปรากฏให้เห็นปรากฏชัด ไม่ว่าจะเป็นเส้นธุรกิจเส้นอำนาจสั่งการสนนี่แค่เส้นอำนาจนะครับ เส้นวาสนาเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ เส้นวาสนาถ้าไม่เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตได้ไหมเกิดขึ้นจากทางนี้ได้ไหมได้นะครับอันนี้มาจดที่เส้นใจอันนี้ยิ่งดีอันนี้เขาเรียกว่า ได้ดีจาก คนอื่นนะครับ นะ ก็มีส่วนนะครับเป้าหมาย มันอาจจะมีแค่เรื่องของอันนี้อาจจะ ต่อสู้ตัวเองนะครับแล้วได้ดีอันนี้อาจจะ คนอื่นช่วยเหลือแล้วได้ดีนะครับ นะ อันนี้เกิดมาแล้วก็บนกองเงินกองทองทั้งสองอย่างนะครับ เรียกว่า ได้ดีเพราะว่าคนอื่นบริวารแล้วก็ลูกหรือไม่ก็ครอบครัวพ่อแม่ร่ำรวยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของหัตถ์ที่ดีนะครับไปจนถึงเรื่องของ การ สั่งการใช้งานคนทำคน ใช้เงินคนเพื่อทำเงินให้ตัวเองนะครับใช้คนทำเงินให้ตัวเองนะครับ ก็หวังว่าท่านจะชื่นชอบนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็พูดถึง เส้นทรงอิทธิพลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความร่ำรวยจากการใช้งานคนจากการใช้มันสมองจากการใช้การวางแผนของตัวเองแล้วก็ได้ทรัพย์ได้สมบัติมานะครับ ก็ขอบคุณที่ท่านฟังจนจบนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ฟังไว้เพื่อเป็นความรู้ประดับสติปัญญาลองดูกับตัวเองลองดูกับลูกหลานคนรอบข้างดูว่ามีอย่างนี้ เราก็จะเชื่อว่าโอ้คนนี้เกิดมาร่ำรวยแน่นอนนะครับเกิดมา มีความสุขสบายสะดวกสบายนะครับ อย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของ ดวงชะตานั้น มัน สร้างกันไม่ได้นะครับต้องสร้างเองนะครับเราไม่มีเป็นลายมือ100 คนก็100แบบนะพันคนก็พันแบบนะครับลายมือยากนะครับที่จะเหมือนกันนะครับบางคนมีเหมือนกันแต่ก็มีเส้นอื่นๆมาตัดมาขวางต่างกันนะครับทำให้ชะตาแต่ละคนต่างแตกต่างกันไป รูปร่างผิวพรรณวรรณะ รวมไปถึงฐานะอะไรต่างๆมันก็แตกต่างกันไปด้วยนะครับ นั่นคือ สิ่งที่ทำมาเป็นเหตุเป็นผลเป็นปัจจัยมาประชุมกันทำให้เกิดลายมืออย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ เอาละครับวันนี้โหนนอกกระแสลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปวิดีโอในวันข้างหน้าด้วยนะครับขอบคุณที่ท่านรับชมรับฟังเรื่อยมานะครับสวัสดีครับ